พี
รายการโดนคนวัยมัน
ไข่ที่ พวกเราในรายการ
Sneak Swag Peak รายการโดนๆคนวัยมัน
ใครที่คิดว่ารู้จัก street ดีแล้วนะคะ แต่ที่นี่เรารู้จักดีกว่าแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วครับ คุณจะได้ทราบแก่นแท้ของ string hair ตรง hair street ถูกแล้ว
ค่ะ
พอ
หรือทิ้วอีก ไหนกล้องสองทิ้วอีกดิ
มันจะหลุดไอ้นี่แล้วอ่ะ มันจะหลุดโคมแล้วอ่ะ
ไม่หลุดเนี่ยได้ปะกล้องสองดูหน้าหมวยบอกให้ย้อนกับเค้ก
ก่อน
เข้าไปยืนตรงกับที่ก่อน
ยืนตรงกับที่ก่อน
ยืนให้ดีก่อนแล้วค่อยบล็อก
หัวเบอร์อะไรดิ
ตัวที่เปิดอยู่ร้อยสามเจ็ดเปิดเออที่เปิดอยู่คือร้อยสามเจ็ดกับ
ต้องหาคนไปยืนแทนพิธีกรหน่อยเพราะเราจะจัด
เออทิวดาวอีก
พอแล้ว
หัวหลุดหัวหลุด
มันมันไอ้นี่ข้างบนมันเยอะไปไป
โอเค
เออ
ได้ยินใช่ปะ
ได้ยิน
soft light กูว่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่นะ ไม่ร้อยสิบหกก็ร้อยสิบเก้าอ่ะ
ที่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะตัวที่สองไฟดวงที่สอง
ไฟ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรา เราก็ใกล้จะถ่ายงาน set design ของกลุ่ม What the Fuck แล้ว ต้องพูดเงียบๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวโดนข้างบนด่า
เหนื่อยอะ ทำทุกอย่าง
แดงนะพูด
everything จริงกับเบลก็หนุกดีถือว่าคุ้มอะก็ดีที่ได้ทำอะดีกว่าไม่ได้ทำป่าวะ อีกไม่กี่นาทีเราจะอัดกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นตันเหลือเกิน
สี่สามสองคิว
สวัสดีค่ะ เคสค่ะ
ยอดครับ
พบกับพวกเราในรายการ
SNEAK SWAG PEEK รายการโดนๆของคนวัยมัน
ใครที่คิดว่ารู้จัก street ดีแล้วนะคะ แต่ที่นี่เรารู้จักดีกว่าแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ คุณจะได้ทราบถึงแก่นแท้ของสตริง strong street ถูกแล้ว
วันนี้เราจะพาเพื่อนไป swag กันที่ไหนไปชมกันเลย
ถ่ายงานอยู่ถ่ายงานอยู่ Sorry
เดี๋ยวช่วงต่อไปช่วงที่สองนะฮะช่วงที่หนึ่งผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน
ช่วงนี้เราจะมาโชว์ของกันนะคะ
ครับผม วันนี้เรามีแบรนด์ใหม่มานำเสนอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยเกิดขึ้นมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แทน
ครับผม ชื่อแบรนด์ว่า
ดีวายค่ะ แล้วก็เจ้าของแบรนด์นี้นะคะ ชื่อว่าคุณอาร์ตี้นะคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
เราเรียนเชิญคุณอาร์ตี้มาเลยดีกว่า
ค่ะ
ขอเชิญคุณอาร์ตี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
ขอถามก่อนเลยครับ
ขอแนะนำตัวอีกทีหนึงก่อนได้ไหม
โอเคได้ครับผมได้
ชื่ออาร์ตี้นะครับ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อการชนกครับวิชาก็คือเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ชั้นปีอะไร
ปีปีที่สามครับโฆษณา
อ๋อ
เราก็เต้นเต้นมาเยอะละเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่วงการเต้นมันเรายังอยากมีชื่ออยู่แต่เราไม่อยากเต้นแล้วอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาทำเสื้อ
ค่ะ
ขายเพื่อที่จะขายในวงการเต้นเนี่ยครับใช่ครับ
เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดสมมติผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาสนใจอยากจะซื้อสินค้าของคุณอาร์ตี้ต้องติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ขายอยู่ในเป็น online store นะครับก็คือใน Facebook ของ ดี วาย แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายที่ตลาดนัดรถไฟแล้วก็ยูเนียนมอลล์ครับผม
เออดวงที่สองจากฝั่งซ้ายมือ
ไม่ได้จิ้มอะไรตรงนี้ใช่ไหม
อันนู้นร้อยห้าสิบ
สี่เหลี่ยมนะ
สี่เหลี่ยมนะพีท
เออเออร้อยห้าแปด